ามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลุ่มฟังวันนี้เราอยู่กันที่คาซาแกรนนะคะบ้านของออฟนั่นเอง ซึ่งคาบเกี่ยวระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นก็คือวันเกิดของออฟและวันนี้เพื่อนๆฟังมาทั้งหมด สิบกว่าคน สิบเอ็ด คนนำโดยดิวก้อยวาทิตพี่โจ๊กออกซิเจนออฟศุภณัฐ บิ๊กนะคะวินนะคะแล้วก็รวมถึงน้องไอซ์นะคะแล้วก็เอ่อ
สิงโต
พี่โจ๊กสิงโตแล้วก็น้องทราย
ตามละ
แล้วก็คนที่กำลังไปร้องเพลงอยู่แล้วกำลังจะกลับมาก็คือท็อปนัทนันเพราะว่ามันมารอบหนึ่งแล้วยังไงก็ฝากตรงนี้
ไม่เอาวิชาการไม่เอาวิชาการเอากันเอง
เป็นความทรงจำดีๆสำหรับเพื่อนๆก็แล้วกัน
นางพูดไม่ได้กันเองอ่ะวิชาการตลอด
ตอนนี้พูดมากไม่ได้แล้วนะคะเมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่า วันอาทิตย์ว่าไง
พี่ว่าทิกินอะไร
วันอาทิตย์
น้ำเปล่า
เมาทุกคน น้องสายบอกมีความสุขข่าวอ่ะ อ่ะพี่โจ๊กพี่โจ๊กพี่โจ๊ก เมายัง
ยัง
ระวังตกน้ำนะ
นี่เล่นแต่เกมเนี่ยก็เล่นแต่เกม
ไม่ใช่เขาโทรคุยกับกิ๊กอยู่
อ๋อ
กิ๊กนี่คือชื่อแฟนวินไง
เออ พรุ่งนี้เจอกันใน YouTube
โอเค
ยูทูบ นะไม่ต้องเฟซบุ๊กนะ
ยูทูบไม่หรอ
กูมี
ยูทูบนะไม่ต้อง
กูมี channel นะมึงไม่รู้หรอ
ยูทูบไม่หรอ
อ่ะออฟโบกมือหน่อยออฟโบกมือหน่อย
นี่ไม่ใครครับเลยพี่เลย
นี่ก็คือเจ้าของวันเกิดวันคล้ายวันเกิดนั่นเอ
เอาออฟพูดอะไรกับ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 เพื่อนเพื่อนฟังที่ไม่ได้
ง
ยู
มา
ก็วันนี้สนุกมากอีกปีหนึ่งนะก็ดีใจที่ทุกๆปีเนี่ยจะมีเพื่อนๆมา
อีบิ๊กหลบหน้าไป
ร่วมกันสังสรรค์ ทุกปีเลย ครับก็ดีใจมากๆประทับใจมากๆเลยในตัวเพื่อนๆนะเพราะว่าหลายคนอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลด้วยนะแต่ว่าเราก็มีหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยก็คือมามาฉลองวันเกิดนะมามอบความสุขให้กับเจ้าของวันเกิด
ทำไมออฟตาแดงอ่ะ
คนนี้คนเดียวเปล่า ยังไม่กินอะไรเลย
ง่วงนอน
เออแต่จะง่วงนอนว่ะ
ง่วงนอน
ตอนนี้จะตีสองแล้วอ่ะ
อ๋อรอท็อปอยู่รอท็อปอยู่รอท็อปอยู่เออ
รอท็อปอยู่เดี๋ยวสักพักท็อปจะมาครับไปร้องเพลงอยู่
เออ
อ่าตอนนี้ก็กำลังเวียนกันร้องเพลงนะขาดอยู่คนหนึ่งตอนนี้เนี่ย
ใคร
ต้องขอเสียงปรบมือให้กับพี่โจ
พี่โจ
นั่นไงล่ะ
ไม่อยากร้องนะแต่ลุก ไม่อยากร้องนะแต่ลุกแล้ว
พี่โจพี่โจนี่เอ่อต้อง ดี ทู บี วะโอ้
บี
ไม่แล้วไม่แล้ว
จะโกหกกันไปถึงไหน
อ่ามีเพลงอะไร มีเพลงอะไรประจำตัวว่าพี่โจ๊ก
น้องไอ้น้องไอ้พูดอะไรกับเพื่อนๆหน่อยดิน้องไอ้
อะไรนะครับ
พูดกับเพื่อนๆหน่อยสิ
ไอเป็นสาวแล้ว
สวัสดีครับไอเป็นสาวแล้ว
ไอเป็นสาวแล้ว
วันนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้มาวันเกิดพี่อ๊อฟใช่ไหม
ชุดที่หนึ่ง คุณค่ะคุณ
คุณนะโหดดีใจมากเลยค่ะ อะไรเขาบอกสื่อ
เฮ้ยเฮ้ยโท
YouTube เป็น
เฮ้ยเธอ
ณปันนา
สู้ๆคืนนี้
น่ารักอะ
ไม่เช้าไม่กลับนะจ๊ะพรุ่งนี้เรียนสิบโมงสู้ตาย
มันแค่ไปเช็คชื่อเฉยๆมันแค่ไปเช็คชื่อเฉยๆค่ะแต่ว่ามันไม่เรียนแล้วค่ะพอเช็คชื่อเสร็จปุ๊บมันก็นอน
ก็ทำไมก็จ่ายค่าเทอมแพงก็อย่างนี้แหละเขาก็อย่างนี้แหละ
จัดไป ฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอดิ
โอเค
อ่าได้
มัสยาเอ้ยเทศยา
มีนาโน
โอเคคู่กัน
ต อีอ้วน
โอ้
จำได้
อีโยง ทำยังไงว่าน้ำหนักมึงอะ ห่างจากกูเยอะนักนะ
ก็สิบโล
แต่นิดนึงอะใกล้กันอะนิดนึงนิดนึง
ห่างกันสิบโล ก็ห่างกับพี่ก้อยสิบโลอ่ะ
อ่ะก็พี่น้องกันไงก็ต้องแบบนี้แหละน้ำหนักใกล้กัน
อุ้ยผู้ชายนั่งไกลๆผู้ชายขาเหยียบมาค่ะ
ไม่ใช่ผู้ชาย
อ่ะคู่
ตายแล้วเดี๋ยวกูจะแท็กให้หมด
ยอมมี ยอมค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
น้องไอฝากบอกพี่ซีซีว่าพี่บิ๊กเป็นของไอแล้ว
อะไร อ่า
ดูนี่
ฮัลโหลพี่ซี
มาแล้วมาแล้ว
พี่ซีครับตอนนี้พี่บิ๊กเป็นของไอแล้วนะครับ
โอ้ยชอบจัง
เดี๋ยวก่อน
เหมือนมาก
วันนี้
ยอยโอมดูอ่ะ
ในฐานะที่ไอซ์เป็นรุ่นน้องของพี่ ดี พี ยู คืนนี้ไอซ์ต้องนอนกับพี่
ว้าย
พี่จัดพี่จัดห้องนอนไว้ให้ไอซ์แล้วเรียบร้อย
นอน ที่ ศาลานี้เอง
เนี่ย
นอนศาลา
คนเดียวเลยนอนที่ศาลาคนเดียว
ใช่ เราต้องอะไรอะไรกับกลางท่ามกลางธรรมชาติบ้าง
Open air Open air
เอาไปแน่
Open air Open air
แล้วก็ไฟแบบสลวยอย่างเงี้ย
เอาพี่วินมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
และขอเล่นเกมก่อนนะครับพี่วินบอก
รักทุกคนแล้วกันครับ
เนื่องจากว่าเป็นคนที่แก่แก่รองลงมาจากพี่โจ๊กในกลุ่ม
รักทุกคนเลย
แค่นี้
อะไรเป็น
คิดถึงด้วยคิดถึงไม่ได้เจอนาน
ทำไมชอบแอปหน้าเด็กอะอายุเยอะแล้วนะ
เป็นนัก ไม่ได้แอป
บอกด้วยว่าวินเปลี่ยนงานแล้วนะครับ
มันเด็กเอง
อ๋อบอกครับผมตอนนี้เปลี่ยนงานเป็นเด็กขายลูกอมแล้วครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงพิธีการต่อ
โอเค
พิธีการนี่แหละ entertain
อ่ะพี่โจ๊กร้องเพลงพี่โจ๊กร้องเพลง
พี่ก๊อก one two three.